สับปะรดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซี เอนไซม์โบรมิเลน และใยอาหาร ซึ่งมีประโยชน์มากต่อร่างกาย ทั้งช่วยย่อยอาหาร เสริมภูมิคุ้มกัน และทำให้ผิวพรรณดูสดใส แต่รู้หรือไม่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะจะกินสับปะรด โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวบางชนิด เพราะในสับปะรดมีกรดและเอนไซม์บางอย่างที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้อย่างคาดไม่ถึง หากกินผิดวิธีหรือกินมากเกินไป ดังนั้นก่อนจะหยิบสับปะรดเข้าปาก ผู้สูงอายุควรฟังให้จบคลิปนี้ก่อนครับ เพราะต่อไปนี้คือ 5 โรคหรืออาการที่ห้ามกินสับปะรดเด็ดขาด เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ก่อนจะไปต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงอายุ และเคล็ดลับดูแลตัวเองให้แข็งแรงทุกวันนะครับ ข้อที่ 1 หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน คลอพิดอกเกรล หรือตัวยาที่ลดการจับตัวเป็นลิ่มเลือดอื่น ๆ ควรหลีกเลี่ยงการกินสับปะรด หรือกินด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะในสับปะรดมีเอนไซม์ชื่อโบรมิเลน โบรเมไลน์ ซึ่งมีรายงานว่าอาจชะลอการแข็งตัวของเลือด และเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกได้ เมื่อรวมกับยาต้านการแข็งตัวที่ผู้สูงอายุมักใช้ จะทำให้ความเสี่ยงของการมีเลือดออกภายใน หรือเลือดออกผิดปกติเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในผู้สูงอายุอาจมีผลรุนแรงกว่า เช่น เลือดออกในทางเดินอาหาร เลือดออกในสมอง หรือฟกช้ำง่ายที่อาจกระทบต่อการทำงาน และชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ผู้สูงอายุมักมีโรคประจำตัวหลายอย่าง และอาจใช้ยาหลายชนิดพร้อมกัน โพลีฟาร์มาซี สถานการณ์นี้ทำให้ความเสี่ยงจากปฏิกิริยาระหว่างอาหารกับยาเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่ง จึงไม่ควรประเมินความปลอดภัยของการกินสับปะรดแบบตามใจชอบ โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน เพราะระดับความเสี่ยงขึ้นกับชนิดของยาที่ใช้ ขนาดยา สภาพไตตับ และภาวะสุขภาพอื่น ๆ ของแต่ละคนด้วย ถ้าคุณเป็นผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัว และเผลอกินสับปะรด สิ่งที่ต้องสังเกตอย่างเร่งด่วนคือ อาการบ่งชี้เลือดออกที่ผิดปกติ เช่น มีเลือดกำเดาออกง่าย เลือดออกตามไรฟัน หรือมีฟกช้ำที่ผิดปกติ แม้จะไม่ได้ถูกกระทบ ปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลหรือแดง ท้องเสียเป็นเลือด อุจจาระดำหรือมีเลือดปะปน หรืออาการวิงเวียน หน้ามืดเป็นลม หากพบอาการดังกล่าวให้หยุดกินสับปะรด และรีบปรึกษาแพทย์ทันที เพราะผู้สูงอายุมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการเสียเลือดได้มากกว่า อีกทั้งก่อนเข้ารับการผ่าตัดหรือทันตกรรม แพทย์มักแนะนำให้หยุดสารเสริมบางอย่างที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด รวมถึงโบรมิเลน หลายวันก่อนเสมอ เพื่อป้องกันการตกเลือดในระหว่างหรือหลังการรักษา แนวทางปฏิบัติที่ปลอดภัยคือ แจ้งแพทย์หรือเภสัชกรเสมอ ว่าคุณกินหรือจะกินสับปะรด หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีโบรมิเลน โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่ใช้ยาต้านการแข็งตัว หรือยาต้านเกล็ดเลือด การประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญจะช่วยกำหนดได้ว่าควรงดทั้งหมด ลดปริมาณ หรือต้องตรวจระดับการแข็งตัวของเลือด เช่น INR สำหรับผู้ใช้วาฟาริน บ่อยขึ้นหรือไม่ และถ้าต้องการผลไม้ทดแทนที่ปลอดภัยกว่า แพทย์อาจแนะนำผลไม้ที่มีความเป็นกรดน้อยกว่า และไม่มีเอนไซม์ที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด เช่น กล้วยหรือแตงโม แต่ทั้งหมดนี้ต้องพิจารณาให้เข้ากับยาที่ใช้ และสภาพร่างกายของคุณเอง สรุปสั้นๆสำหรับผู้สูงอายุ หากคุณกำลังใช้ยาต้านการแข็งตัว หรือยาที่เพิ่มความเสี่ยงเลือดออก ให้หลีกเลี่ยงสับปะรด และผลิตภัณฑ์เสริมที่มีโบรมิเลน จนกว่าแพทย์จะให้คำแนะนำเป็นอย่างอื่น และหากเผลอกินแล้วเกิดอาการเลือดออกหรืออ่อนแรงผิดปกติ ให้รีบพบแพทย์ทันที เพื่อประเมินและรักษา และถ้าต้องการผลไม้ทดแทนที่ปลอดภัยกว่า แพทย์อาจแนะนำผลไม้ที่มีความเป็นกรดน้อยกว่า และไม่มีเอนไซม์ที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด เช่น กล้วยหรือแตงโม แต่ทั้งหมดนี้ต้องพิจารณาให้เข้ากับยาที่ใช้ และสภาพร่างกายของคุณเอง
ข้อที่ 2 หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนในหลอดอาหาร เกิด หรือแผลในกระเพาะอาหารลำไส้เล็กส่วนต้น ควรระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงการกินสับปะรดอย่างมาก เพราะสับปะรดเป็นผลไม้ที่มีความเป็นกรดค่อนข้างสูง และมีเอนไซม์โบรมิเลน ซึ่งทั้งกรดและเอนไซม์นี้สามารถกระตุ้นหรือลดความต้านทานของเยื่อบุทางเดินอาหารได้ทำให้เกิดหรือเร่งอาการแสบร้อนกลางอก เรอเปรี้ยว เจ็บคอ กลืนลำบาก หรือทำให้อาการแผลในกระเพาะกำเริบได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่เยื่อบุทางเดินอาหารมักบาง และฟื้นตัวช้ากว่าคนหนุ่มสาว ผู้สูงอายุหลายคนมีภาวะหลอดอาหารอักเสบ หรือมีการตีบของหลอดอาหารจากการอักเสบเรื้อรัง เมื่อได้รับอาหารที่มีกรดสูง หรือมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนเช่นโบรมิเลน อาจมีการระคายเคืองเพิ่มขึ้น จนเกิดการอักเสบ การบาดแผล หรือเพิ่มโอกาสการเกิดแผลแทรกซ้อน เช่น เลือดออก หรือการติดเชื้อรองตามมา นอกจากนี้ผู้สูงอายุมักใช้ยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAIDs หรือยาบางชนิดที่ลดการสร้างเมือกป้องกันกระเพาะอยู่แล้ว เมื่อรวมกับการกินสับปะรดที่เป็นกรด จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดแผล หรือเลือดออกในระบบทางเดินอาหารได้มากขึ้น อาการเตือนที่ควรสังเกตหลังกินสับปะรด โดยเฉพาะถ้าคุณมีประวัติกรดไหลย้อน หรือแผลในกระเพาะได้แก่ อาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกหรือคอ เรอเปรี้ยว กลืนแล้วเจ็บ หรือมีอาการปวดท้องบริเวณช่วงบน ร่วมกับคลื่นไส้ อาเจียน มีเลือด หรืออุจจาระดำ ซึ่งเป็นสัญญาณของการระคายเคืองอย่างรุนแรง หรือผ่านมีเลือดออกในทางเดินอาหาร หากพบอาการเหล่านี้ควรหยุดกินสับปะรดทันที และปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจประเมินโดยละเอียด คำแนะนำปฏิบัติที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหากรดไหลย้อน หรือแผลในกระเพาะคือ หลีกเลี่ยงสับปะรดสดในปริมาณมาก หรือช่วงที่อาการกำเริบ หากอยากรับประทานจริง ๆ ให้ลองเริ่มจากปริมาณน้อยมาก และสังเกตอาการเป็นเวลาอย่างน้อย 24-48 ชั่วโมง สับปะรดกระป๋องที่ผ่านการแปรรูปอาจมีความเป็นกรดแตกต่างกัน และมักมีน้ำเชื่อม แต่ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ปลอดภัยเสมอไป เพราะน้ำตาลสูงและสารกันเสียอาจกระทบสุขภาพอื่น ๆ ได้ อีกทางเลือกคือ เลือกรับประทานผลไม้ที่มีความเป็นกรดต่ำและย่อยง่าย เช่น กล้วย แตงโม หรือลูกแพร ซึ่งมักไม่กระตุ้นกรดไหลย้อนมากเท่าสับปะรด แต่ถ้าคุณมีแผลในกระเพาะที่กำเริบ หรือใช้ยาที่ทำให้เยื่อบุบาง เช่น NSAID ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอว่าจะรับประทานผลไม้ชนิดใดได้บ้าง สรุปสั้นๆสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าคุณมีประวัติกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนในหลอดอาหาร หรือแผลในกระเพาะ ให้หลีกเลี่ยงสับปะรดสด หรือรับประทานเฉพาะในปริมาณน้อยมากหลังปรึกษาแพทย์ เพราะสับปะรดอาจกระตุ้นการอักเสบและทำให้อาการแย่ลงได้ และหากหลังกินมีอาการแสบร้อน เจ็บคอ หรือปวดท้องผิดปกติ ให้หยุดทันทีและปรึกษาแพทย์
ข้อที่ 3 หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวาน โรคเบาหวานชนิดที่ 2 หรือมีภาวะต้านอินซูลิน หรือน้ำตาลในเลือดสูง ควรระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงการกินสับปะรดสดในปริมาณมาก เพราะสับปะรดมีน้ำตาลธรรมชาติ และมีดัชนีน้ำตาล Glycemic Index GI ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างสูง ซึ่งสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หากกินมาก หรือกินโดยไม่ได้คำนวณคาร์บให้เหมาะสมกับการรักษาและยาที่คุณใช้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่การเผาผลาญช้ากว่า และมักมีโรคร่วมหลายอย่าง การขึ้นลงของน้ำตาลอย่างรวดเร็ว อาจทำให้อาการเวียนหน้ามืด หรือเพิ่มความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนระยะยาวได้ สับปะรดสด และสับปะรดในรูปแบบที่ผ่านการแปรรูป เช่น น้ำสับปะรด ครีมสับปะรด หรือลูกสับปะรดแห้ง กวน มักให้ปริมาณน้ำตาลต่อหน่วยบริโภคสูงกว่าเนื้อสับปะรดสดในชิ้นเดียวกัน โดยเฉพาะน้ำผลไม้หรือลูกสับปะรดแห้ง ซึ่งสูญเสียเส้นใยไปทำให้การดูดซึมน้ำตาลเร็วขึ้น และทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งได้ง่ายกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้น ผู้สูงอายุที่ควบคุมระดับน้ำตาล ต้องหลีกเลี่ยงน้ำผลไม้สับปะรด และสับปะรดกระป๋องที่มีน้ำเชื่อม หรืออย่างน้อยต้องเลือกแบบไม่มีน้ำตาลเติม และควบคุมขนาดหน่วยบริโภคอย่างเข้มงวด แนวทางการรับประทานอย่างปลอดภัย เชิงปฏิบัติสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวาน คำนวณหน่วยคาร์บ carb counting และจำกัดปริมาณ รับประทานสับปะรดสดเพียงปริมาณเล็กน้อยที่เทียบเท่ากับหน่วยคาร์บที่แพทย์หรือนักโภชนาการแนะนำในมื้อหรือเป็นของว่าง ตัวอย่างเช่น ครึ่งถ้วยหรือประมาณ 60-80 กรัม อาจเหมาะสำหรับบางคน แต่ปริมาณที่ปลอดภัยจะแตกต่างกันตามระดับน้ำตาลและการรักษาของแต่ละคน จับคู่กับโปรตีนหรือไขมันดี กินสับปะรดพร้อมโปรตีนหรือไขมันดี เช่น โยเกิร์ตไขมันต่ำที่ไม่มีน้ำตาลเพิ่ม ถั่วเล็กน้อย หรือชีสขาว เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล และลดการพุ่งของน้ำตาลหลังมื้ออาหาร หลีกเลี่ยงน้ำผลไม้และของแปรรูป น้ำสับปะรดและสับปะรดแห้ง มีความเข้มข้นของน้ำตาลสูง และมักทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้นเร็วกว่าการกินเนื้อผลไม้สด วัดน้ำตาลหลังกิน ถ้าคุณติดเครื่องวัด หากเป็นไปได้ให้ตรวจน้ำตาลหลังรับประทานสับปะรด 1-2 ชั่วโมง เพื่อตรวจว่าปริมาณที่คุณกินส่งผลอย่างไรกับระดับน้ำตาล ข้อมูลนี้จะช่วยปรับปริมาณในครั้งถัดไป ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ หากคุณใช้ยาลดน้ำตาลหรืออินซูลิน ระบบการรักษาอาจต้องปรับเมื่อลดหรือเพิ่มปริมาณผลไม้ที่มีน้ำตาล การปรึกษาจะช่วยให้การปรับยาปลอดภัย และเหมาะสมกับภาวะร่างกายของคุณ สัญญาณเตือนที่ต้องระวังทันที หากหลังกินสับปะรดคุณมีอาการหัวใจเต้นเร็ว เหนื่อยผิดปกติ ปัสสาวะมากหรือผิวแห้ง ปากแห้ง หรือตรวจพบค่าน้ำตาลสูงผิดปกติ ให้หยุดรับประทานและปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการทันที โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาการมองเห็น ไต หัวใจ หรือหลอดเลือดร่วมด้วย เพราะการควบคุมระดับน้ำตาลที่ไม่ดี อาจเพิ่มความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ได้ สรุปสั้นๆสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวาน สับปะรดไม่จำเป็นต้องถูกห้ามทั้งหมด แต่ต้องรับประทานด้วยความระมัดระวังและในปริมาณจำกัด หลีกเลี่ยงน้ำสับปะรดและสับปะรดแปรรูป จับคู่กับโปรตีนหรือไขมันดี วัดผลต่อระดับน้ำตาลของตัวเอง และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนปรับอาหาร หรือยาเพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ข้อที่ 4 หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคไตเรื้อรัง หรือการทำงานของไตลดลง ควรหลีกเลี่ยงการกินสับปะรดในปริมาณมากอย่างเด็ดขาด เพราะแม้สับปะรดจะดูเป็นผลไม้ที่สดชื่นและมีน้ำมาก แต่ภายในกลับมีองค์ประกอบบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายต่อไตของผู้สูงอายุที่ไตทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะที่มีค่าครีอะตินิน หรือค่า GFR ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ซึ่งร่างกายจะไม่สามารถขับของเสียออกได้ตามปกติ สับปะรดมีโพแทสเซียมและกรดอินทรีย์หลายชนิดที่ในคนปกติอาจไม่มีปัญหา แต่สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคไต โพแทสเซียมส่วนเกินจะถูกขับออกจากร่างกายได้ยากทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าโพแทสเซียมในเลือดสูง ไฮเปอร์แคลิเมีย ซึ่งอาจส่งผลรุนแรงถึงขั้นหัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือหัวใจหยุดเต้นได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ใช้ยาควบคุมความดันบางชนิด เช่น ยาขับปัสสาวะที่รักษาโพแทสเซียมไว้ เช่น สไปโรโนแลคโตน หรือยากลุ่ม ACE inhibitors หรือ ARBs ที่นิยมใช้รักษาความดันและโรคหัวใจในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ สับปะรดยังมีเอนไซม์โบรมิเลน ซึ่งในภาวะที่ไตทำงานลดลง เอนไซม์และสารกระตุ้นบางชนิดอาจสะสมในร่างกายทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุทางเดินอาหาร หรือเพิ่มการอักเสบได้ โดยที่ร่างกายไม่สามารถขับออกได้เร็วเหมือนคนปกติ อีกทั้งกรดในสับปะรดสามารถเพิ่มภาระการทำงานของไตในการกรองของเสีย และรักษาสมดุลกรดด่างในร่างกาย ซึ่งในผู้สูงอายุที่ไตเสื่อมแล้ว จะยิ่งทำให้การควบคุมสมดุลนี้ยากขึ้น และอาจเร่งให้ไตเสื่อมเร็วกว่าเดิม ที่น่ากังวลคือ ผู้สูงอายุหลายคนมักมีโรคเบาหวานและความดันร่วมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคไตเรื้อรัง ดังนั้นการกินผลไม้ที่มีน้ำตาลและโพแทสเซียมสูง เช่น สับปะรด จะเป็นการเพิ่มภาระทั้งต่อน้ำตาลในเลือด และการทำงานของไตในเวลาเดียวกัน หากกินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานโดยไม่ได้ควบคุม อาจทำให้ค่าไตแย่ลงจนต้องฟอกไตได้โดยไม่รู้ตัว อาการเตือนที่ควรสังเกตหากผู้สูงอายุที่เป็นโรคไตกินสับปะรดแล้วเกิดปัญหาได้แก่ อาการอ่อนแรงโดยไม่มีสาเหตุ ชา มือเท้า กระตุก กล้ามเนื้อเป็นตะคริวบ่อย หัวใจเต้นช้าลงหรือไม่สม่ำเสมอ ปัสสาวะออกน้อยลง หรือบวมน้ำตามขาและเท้า หากมีอาการเหล่านี้ควรหยุดกินสับปะรดทันที และรีบพบแพทย์เพื่อตรวจระดับโพแทสเซียมและการทำงานของไต คำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคไตหรือไตเริ่มเสื่อม หลีกเลี่ยงสับปะรดสดและน้ำสับปะรดทุกชนิด โดยเฉพาะแบบที่มีน้ำตาลเติมเพิ่ม หากต้องการรับประทานผลไม้ ควรเลือกผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ เช่น แอปเปิล ลูกแพร หรือองุ่น ในปริมาณพอเหมาะ ปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเฉพาะทางโรคไต ก่อนเลือกรับประทานผลไม้ชนิดใดก็ตาม เพราะความรุนแรงของโรคและระดับโพแทสเซียมในเลือดจะแตกต่างกันในแต่ละคน ตรวจเลือดและค่าการทำงานของไตเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าสารอาหารที่กินไม่สะสมจนเกินขีดปลอดภัย สรุปสำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคไต สับปะรดอาจดูเหมือนผลไม้ที่ปลอดภัย แต่ในผู้ที่ไตทำงานลดลง มันกลับเป็นภัยเงียบที่อาจเร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงภาวะโพแทสเซียมเกินได้ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยง หรือถ้าจำเป็นต้องรับประทาน ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจอันตรายถึงชีวิต ข้อที่ 5 หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่มีประวัติแพ้อาหาร แพ้ละอองเกสร หรือมีอาการภูมิแพ้รุนแรง รวมถึงผู้ที่มีภาวะแพ้ยางยืด latex allergy ควรงดสับปะรดเด็ดขาด หรืออย่างน้อยต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะสับปะรดสามารถกระตุ้นปฏิกิริยาทางภูมิแพ้ได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่การระคายเคืองในช่องปาก oral irritation ไปจนถึงอาการแพ้ระบบทั่วโลกรุนแรงอย่าง anaphylaxis ที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุซึ่งร่างกายฟื้นตัวช้ากว่า และมักมีโรคร่วมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน ทำไมสับปะรดถึงก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ สับปะรดมีโปรตีนจำเพาะและเอนไซม์ เช่นโบรมิเลน ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในบางคน ทำให้เกิดอาการคัน แสบร้อน หรือบวมที่ปาก ลิ้น ริมฝีปากหรือคอ ซึ่งมักเรียกว่า oral allergy syndrome และในบางรายที่ไวมาก อาจลุกลามเป็นผื่นแดงตามตัว หายใจลำบาก ความดันเลือดต่ำ จนถึงช็อกแพ้อนาไฟลักซิสได้ อาการเหล่านี้ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนโดยแพทย์ นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า latex fruit syndrome ผู้ที่แพ้ยางลาเท็กซ์บางคนอาจมีการตอบสนองข้ามกับผลไม้บางชนิด รวมถึงสับปะรด เพราะโปรตีนบางชนิดมีลักษณะคล้ายกัน ผู้สูงอายุที่มีประวัติแพ้ยาง หรือแพ้ผลไม้บางชนิด เช่น กล้วย อะโวคาโด กีวี ควรระวังเป็นพิเศษ และอาจต้องหลีกเลี่ยงสับปะรดโดยสิ้นเชิง สัญญาณเตือนที่ต้องรีบทำอะไรทันที หากหลังกินหรือสัมผัสสับปะรดแล้วมีอาการ บวมที่ปาก ลิ้น คอ กลืนลำบาก หายใจลำบาก เสียงแหบ เวียนหัว ตัวเย็น เหงื่อออกมาก หรือหน้ามืด ให้หยุดทันที และรีบพาไปยังห้องฉุกเฉิน หรือเรียกรถพยาบาล อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของอนาไฟลักซิส ซึ่งต้องให้ยาอะดรีนาลีน เอพิเนฟริน และการดูแลฉุกเฉินทันที แนวทางปฏิบัติและข้อควรระวังสำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิแพ้หรือประวัติแพ้ หากคุณเคยมีอาการแพ้ผลไม้หรือยาง ให้งดสับปะรดจนกว่าจะตรวจแพ้โดยแพทย์ หรือพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางภูมิแพ้ allergist หากต้องการลองจริง ๆ ให้เริ่มจากปริมาณน้อยมาก และสังเกตอาการอย่างน้อย 24-48 ชั่วโมง และควรมีคนอยู่ด้วย เพื่อเกิดอาการรุนแรงจะรีบช่วยได้ทัน ผู้ที่มีประวัติแพ้รุนแรงควรพก EpiPen Auto Injectable Epinephrine ตามคำแนะนำแพทย์ และแจ้งสมาชิกในครอบครัวหรือผู้ดูแลว่ามีความเสี่ยงนี้ หากอาการเป็นเพียงการระคายเคืองในปาก OAS บางครั้งการปรุงสุกหรือความร้อนสามารถทำลายโปรตีนที่ก่ออาการได้ แต่ไม่ควรทดลองด้วยตัวเองหากคุณเคยมีอาการแพ้ที่รุนแรงมาก่อน ให้ปรึกษาแพทย์ก่อน สรุปสั้นๆสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าคุณมีประวัติ โดยเฉพาะแพ้ยาง เลเท็กซ์ หรือมีอาการภูมิแพ้รุนแรง ให้งดสับปะรด เพราะเสี่ยงต่อการเกิดปฏิกิริยารุนแรงได้ การป้องกันไว้ก่อนย่อมปลอดภัยกว่าการเสี่ยงโดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ จำไว้ว่าสับปะรดอาจดี แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว 5 แบบที่เราพูดถึงวันนี้ หากคุณหรือคนในครอบครัวมีอาการเหล่านี้ ให้เอาข้อความนี้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับข้อมูลสุขภาพที่ตรงไปตรงมา และปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุทุกสัปดาห์ครับ ดูแลตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า